สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่มหาจักร Channel นะครับผมเพชร Application Engineer ครับ
ผมโจ Senior Application Engineer ครับ
วันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงแอมป์ตัวใหม่จากทางแบรนด์ Shure นะครับผมซึ่งเป็นแอมป์ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือ MXN Amp ครับ
Part ที่แล้วเราพูดถึงลำโพงไปแล้วเนาะ ตอนนี้ลำโพง passive ของ Shure เนี่ยมันก็จะเป็นต้องมีแอมป์แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงแอมป์ตัวนี้แหละ ที่จะไปใช้ร่วมกับลำโพง passive ก็จะเป็นรุ่น MXP 1 MXP 3 MXP 5 MXP 6 โอเค เรามาดู ในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะว่ามีพอร์ตอะไรให้เราใช้งานได้บ้าง
ช่องแรกนะครับเป็นช่อง RJ45 นะครับหรือช่อง LAN เนาะเราก็สามารถ routing ผ่านซอฟต์แวร์ผ่านรูนี้ได้เลยนะครับและยังสามารถจ่ายไฟให้กับแอมป์นี้อีกด้วยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น Terminal Box นะครับในภาค Input นะครับผมเป็น Logic เอาไว้ควบคุมตั้งค่าต่างๆได้นะครับ แล้วก็พอร์ต 3.5 นะครับผมเอาไว้เสียบ Analog In นะครับเป็นแบบ Stereo TRS นะครับผมและในส่วนของ Output นะครับก็จะให้มาทั้ง 5 Analog ก็จะเป็นทั้ง Volt Line นะครับ1พอร์ตนะครับและจะเป็นทั้ง Ohm นะครับ4พอร์ตนะครับผม
อันนี้ก็เป็นพอร์ตทั้งหมดของการเชื่อมต่อของ MXN Amp นะครับจากนั้นเรามาดูในเรื่องของรูปแบบของการเชื่อมต่อ ตัวนี้นะครับใช้ LAN นะครับในการเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบไฟ แล้วก็ในเรื่องของ control ผ่านซอฟต์แวร์ ระบบไฟของ MXN Amp ตัวนี้นะครับจะใช้ไฟ PoE จากสวิตช์ได้เลย จะใช้เป็น PoE ทั่วไปก็ได้ หรือจะใช้เป็น PoE Plus ก็ได้ แต่เรา recommend นะครับให้ใช้เป็น PoE Plus นะครับเพราะว่าเราจะได้ใช้กำลังขับของมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองโหมดของ Output เนี่ยมันแบ่ง เป็น Output ที่เป็น Analog 4 เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็น Analog อีก1ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้ไอ้4เนี่ยมันให้กำลังไฟเท่าไหร่ครับในต่อช่อง
แบบ 4 เนี่ยที่เป็นในส่วนของโอห์มเนี่ยก็จะให้กำลังไฟ 3.25 วัตต์ครับพี่โจ
อ๋อ 3.25 วัตต์นะครับแล้วอีกช่องหนึ่งอ่ะที่เป็น
ต่อช่อง
70 โวลต์นะครับ
ที่เป็นแบบ Volt Line นะครับก็ให้กำลังไฟถึง 11.7 วัตต์เลยครับพี่โจ
โอ้ถ้าเป็นกำลังไฟรวมมันอ่ะมันจะอยู่ที่
14.5 วัตต์
14.5 วัตต์นะครับก็เพียงพอนะครับในภาค
ใช่ครับ
output ที่เป็น 70 โวลต์เนี่ยเราสามารถต่อลำโพงรุ่นไหนได้บ้างครับของ Shure
ในรุ่นของ 70 โวลต์นะครับก็สามารถต่อลำโพงของทาง Shure เนี่ยได้ก็คือ MXP5 และ MXP6 ครับ
นี่ความพิเศษของการต่อ Volt Line เนี่ยคือมันสามารถที่จะต่อได้หลายๆตัวเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ MXP 5 กับ 6 เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ตัว 70 โวลต์ไลน์เนี่ยเราต่อได้มากสุดกี่ตัว
มากสุดได้ 8 ตัวเลยครับพี่โจ
อ๋อ8 ตัวเลยนะครับโอ้นั่นหมายความว่าถ้าเป็นห้องขนาดใหญ่เนี่ยที่มีขนาด6คูณ6เมตรขึ้นไปเราสามารถที่จะใช้ลำโพงเนี่ย8ตัวครอบคลุมทั้งห้องได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของ4ช่อง out ที่เป็นแบบ passive เนี่ยต่อลำโพงรุ่นไหนได้บ้างครับ
ก็จะต่อลำโพงได้ทั้ง MXP 1 3 5 และ 6 เหมือนกันครับเพราะว่า 5 และ 6 เนี่ยจะสามารถใช้ได้ทั้งแบบ Volt Line และแบบโอห์มเลยครับ
ในซอฟต์แวร์เนี่ยผมเห็นนะมันสามารถที่จะปรับเลือกลำโพงอื่นได้แสดงว่ามันต่อลำโพงรุ่นอื่นได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับได้เหมือนกันครับ
นี่แต่ว่ามันจะอาจจะไม่มี preset เพื่อรองรับกันนั่นเองเราต้องมาปรับเรื่องของ EQ อะไรเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีพูดถึงเรื่องของการปรับแต่งค่าได้ละตอนนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ ตั้งค่าพวก EQ อะไรได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะมีให้ปรับค่าได้ทั้ง gain mute delay EQ ได้หมดเลยครับพี่โจ
สำหรับคนที่เอาไปใช้แล้วไม่ได้ใช้กับลำโพง Shure เนี่ยเขาอาจจะไปเอาไปใช้ในรูปแบบอื่นอย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะใช้โปรแกรมอะไรในการ control ในเรื่องของเสียงได้บ้างครับ
สามารถ routing ผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Dante Controller ได้เลยครับพี่โจ
อ๋อเพราะฉะนั้นแอมป์ตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ fix ตายตัวว่าจะต้องใช้ในสำหรับงานประชุม conference อย่างเดียวนะครับมันสามารถเอาไปใช้หรือว่า apply ปรับแต่งใช้กับงานอื่นได้นะครับถ้าเกิดเรามีซอสที่เป็นดิจิตอลเนี่ยเราก็สามารถใช้แอมป์ตัวนี้ในการ convert ให้เป็นอนาล็อกนะครับเพื่อจะไปต่อเข้ากับซอสเสียงอื่นๆหรือว่าลำโพงอื่นก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอตัว MXN Amp ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแอมป์ที่อเนกประสงค์ตัวหนึ่งนะครับจากค่าย Shure ซึ่งจะออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมทั่วไปหรือจะเป็นงานอื่นได้อย่างลงตัวและนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของ Shure MXN-AMP ตัวนี้นะครับหากใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามได้ที่ทาง Facebook มหาจักรโปรหรือ Facebook Shure Thailand ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องเพชรต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ